Chevrolet Colorado สี่ ประตู เครื่องยนต์ สามพัน เกียร์ออโต้ ปี สองพันห้า โปรโมชั่นของเราที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ ขายเงินสดนะคะ เล่มทะเบียนพร้อมโอน ราคาไม่แพงค่ะ น่าใช้สุดๆเลยค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ต ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้า กุญแจรีโมท แอร์แบ็ก เกียร์ออโต้ขับง่ายสุดๆ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ของ เจ วี ซี ค่ะ ทนทานสุดๆ เครื่องยนต์ดีเซล สามพัน ซีซี ค่ะ กระบะหลังขนของได้เยอะมากๆเลยค่ะ คุ้มค่าสุดๆเลยค่ะ คนนั่งด้านหลังก็นั่งสบายกว้าง แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้ ราคาต่อรองได้นะคะ เปิดดูรถที่ชอบก่อนนะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี เมียไซนำหน้า แอส ไอ เอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ